ผักมายังไงวะ อืม
เอาผักนั่น กินได้หลายได้มีประโยชน์
ร่างเรามาหำ
เอา ล้างตาผักกันแล้วห้ามเสียดายหยังอาบน้ำหรอไหม
กูก็หมายถึงผักนี่ละ
เห็นทำหาหำเนาะ
กูจะไปย่างอย่างนั้นหำมึงอะสาหำหน่อยๆนึง
เอา ป๊าดคือว่าจั่งซี้เปิดเทียบกันเลยบ่ มาเปิดเทียบกันเลยมาเนี่ย
นี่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 กูสิกินเขา
หน่อย
หาบอกเรื่องหำหนึ่งหยังนี่
สวัสดีครับไอทิศ
อ้าวอ้าวสวัสดีคอดกินตำหงได้ปะเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย
เจ้าของเสียบมึง
ผมไปหาเล่นก็ได้แค่น
เออไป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 อย่ากลับคำเด้อมึงอ่ะ
ครับครับครับ
ฟังไม่เรียกซอยกู
ครับ
กูว่ามันเป็นสาวเนี่ยหมอน
นี่สาวดีหมอนี่นี่สาวดี กินกินกินผักหลายๆสุดภาษาหลายเบื้องตากูไปแล้วนั่น
ธรรมดาละใช่อิสระ
โอ้โหอิสระหลาย
เอาเยอะน้อยกว่ามึงอ่ะ
เดี๋ยวมาหลายแล้ว
กูหมายถึงตำบักมึง
ทำมาไหม
อ๋อนี่ไปเขา
เออ
จากโน้นจากงานเหรอเคสี่ที่นั่นนั่นน่ะ
ผู้สาวครับ ข้อคือลงเลยครับ ให้ผมซื้อสอยใส่ได้บ่ครับ
ถ้ามีเงินน่ะก็ซื้อให้พี่ล่ะ
ถ้ายังสั้นผมขอใส่ข้อได้บ่ครับ
เอาบักฮานี่นะไปไกลได้ไปมึงอ่ะ
เอาผู้สาวคือดาดีเนี่ยภาษาขอใส่ข้อคือใส่ยังบาทได้ล่ะ
มึงที่ใส่ไผ่บักขอด น้องบักแคนคุมธง มูกูน่ะทั้งสวยทั้งเลิศ ก็ไผ่ในบาทนี้ มึงสิมายุ่งกับหมูกูเห็นหยัง
ก็รู้อยู่ว่ามันงามอ่ะ แต่เป็นหยังหมูคือเฮียเฮีย บ่ดีบ่หยัง บ่งาม ภาษาซ้ำเนี่ย
เอา มันว่ากูติ ฮะ มึงมาเตียบกูบอ
เอาบ่ล่ะ
ตัวจะโตบอมึงอ่ะลูกผู้ชายบอ
ใจวะ
ฮะเตียบกูบอ
เอาบ่
บ่ต้องไปหาเรื่องกับมัน
ฮะ กูฟังไว้ก่อนนะอย่าให้กูได้เจอนะ
เขาไม่ใจวะล่ะ
มึงมาหน่าห้ามกูเลย เสียลมณ์มา
ผ่อนคลาย ตามเข้าไหวกินสตามเข้าไหว
เสียลมณ์มึง
เอากลับแล้วบ่ เซ็งว่ะ อยากแตกก็บ่ได้แตกโอ้ เซ็งกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยไอ้แคนเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
งามไปงามไป
ไอ้แคน มาสื่ออย่างน้อยจ้ะ
อ๋อ ไอ้มาซื้อน้ำหวานไปให้อาทิตย์ครับ
อ๋อจ้ะ
มีหยังบ่ครับ
ขวดน้ำยังมีฝา
ตอนใดล่ะวะไอ้สิมีใจ
งานสถานการณ์กันเลยครับ
เอาแต่มึงหล่อมาก ไอ้แคนเหมาะสมกับมึงที่สุดแล้วบ่คือบ่ขอด ว่าแล้วก็ศูนย์ว่ะ
โอ้ยมึงจังไหนเขาก็เป็นอ้ายกับน้องกันเขาก็ต้องให้ดีกับเขาไว้
ก็ได้ก็ได้
อืม
เอาไว้น้ำหวาน คอจังบ่แห้งน้ำลายจังบ่ฝืด
เอาจักหน่อยบ่
บ่บ่บ่เอาโลดเจ้านั่น
จากของดีมึงเนี่ย มึงยังคิดฮอดเขาอยู่บ่
อืม ข้อยลืมเขาไว้เนาะ
ได้ได้ได้
มาเอาปลาทำไม มามา
ไอ้จะว่าได้
นี่นี่นี่ นี่ดีๆดู ปลาคู่นี้เบิด
เฮ้ย
มึงนอนอยู่หันละ
แคน
เอาน้ำ คือเดี๋ยวมาหาเขาเช้าๆแท้พอดีแหละ เขาก็บอกขอดกำลังหาปลาอยู่ เดี๋ยวสิต้มปลาสู้กินเด้อไปขอดไป ขึ้นขึ้น ขึ้นมาหามานั่น เร็ว ไปไปไปพอพาไปได้กินทั้งเฮียน เอา
น้ำบ่ได้หิวข้าว
ไม่ได้หิวเขา กินข้าวก็ได้ ฟ้าฟ้าครับพ่อมฮะ
เนี่ยอ้ายผมแซ่บเด้นี่ ถ้าบ่อิ่มอ้ายผมกินผมนำก็ได้
เฮ้ยผู้สาวกูฮานี่
ยอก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 
อืม
น้ำสิบ่อยู่นี่แล้ว
เอ้า น้ำสิไปใส่
น้ำสิไปอยู่กรุงเทพกับอ้ายไผ
เอ้า บอกจั่งซี้แสดงว่าสิเดิมเขาแม่นบ่
เข้าใจแบบนี้ก็ดี
เขาบ่ดีหม้องใด ฮะคอด กูบ่ดีหม้องใดคอด กูบ่ดีหม้องใด น้ำฟ้าไป
บ่ต้องตามมา
คอดมึงใจอายนะคอด
อ้ายจะเป็นหยังไง
โอ้โหมันแตกสลายแล้วคอด
บ่เป็นหยังอ้าย
ใจกู
อดทนไว้อ้าย อย่าให้อ้ายอย่าให้
เซาคิดฮอดเขาได้แล้ว มันยิ่งบ่อึดบ่อยากอะ ไปหาคิดนำแต่ผู้เดียว อ้ายนี่ มีบักหลายคันมึงอยากได้อะบอกอ้ายเดี๋ยวอ้ายหาให้
โอ้ หมูมันสูบซ่ามเจ้าหั่นติ บ่บ่บ่ข้อยบ่เอาดอก
โอ้ย กูก็มี เทิงพยาบาลเทิงครูเทิง เฮ็ดงานห้างบ่อึดบ่อยาก
โอ้ย เก็บไว้โลดเจ้านั่น ข้อยลืมเขาบ่ได้
โอ้ย แล้วแต่มึงเด้อ
เคซี่ อันนี้คือเหมาะกับเธอแท้ เวลาเธออยู่กับผู้ชายอ่ะเธอมาหายไปตลอดเลย เอานี่เอาไปคล้องคอไป ฉันจังสิได้ยินเสียง
เอาเธอว่าฉันเป็นแมวน้อยบ่ แมวน้อยอ่ะก็บ่แขวนกระดิ่งใหญ่ปานนี้เด้อ
เอาฉันก็บ่ได้ว่าเธอเป็นแมวน้อยเดะล่ะ
เอาอีห่านี่แหมด่าฉันเหรอ
ไผสิกล้าว่าเธอล่ะสาวเธอออกจะน่ารักจะตาย
แม่นอยู่ แต่อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธออะว่าฉันน่ะเป็นงัวเป็นควาย
เธอว่าเองเด้อสาว
แต่ว่าฉันน่ะคิดอยู่เดะว่าฉันน่ะคือกระต่ายอะเพราะว่าแข้วหน้าฉันน่ะคือกระต่ายน้อยมาก
จ้าน้องกระต่ายน้องแรบบิทเดี๋ยวกลับบ้านไปสิพาไปซื้อแครอทดอก
โอ้ยังกินได้
ซอยจุซอยจุ <coughs> เอานี่ซะก่อน
โอ้ ครับ
ฮะ
ถึงถึงไงถึง
อืม
หอมทองปับปับ โอ้เหมือนว่า
อืม แซ่บดีเลย
เป็นจะแซ่บเว้ย
นี่ละที่เด็ดอ่ะ
อืม กรอบ แซ่บเนื้องัวแซ่บดีว่ะ
ไม่ ง่วงเลยไอ้บ่กินง่วงเด้ ง่วงเลย
เจ้าคือบ่กินงัวอ้าย
เอา มีที่มาเด้
อืม อืม
ตะกี้ไอ้ซ้ำตัวนี่แล้ว ไอ้ขับมอไซค์อะตะกี้ เป็นเว้นเว้นไว้แล้ว หมาตัวหนึ่งเราตัดหน้ารถไอ้อะ
อืม
เบรกอีเอียดบ่ทัน
อืม
ว่านะล้มทะเลกออกไปกลางทางไอ้สลบไปพุ่นแล้ว
สิ
เออ
อืม
ก็บ่มีชีวิตรอดสลบไป จนว่ามันมีงัวแม่นึงอยู่หั่นบัดนี้
อืม
ก็ย่างเข้ามาแล้ว สงสัยเห็นไอ้นอนสลบอยู่ก็มาเลีย
อืมอืม
เออเลียหน้าเลียหยังเฮานี่ล่ะ ก็เลยฟื้น จังรอดมาได้หรอ
อืม
ตั้งแต่พุ่นแล้วอ้ายเลยบ่กินงัวเลยเพราะอ้ายถือว่างัวเนี่ยมีบุญคุณกับอ้าย
อืม
เออ
เจ้าก็เลยกินหมาแทน
แม่น
เอ้า
นี่ละ ตัวดำๆบางเวียนเล่นไก่มาเนี่ย
อย่าว่า บักบักดำ
ดำเลยเนี่ย
ไอ้ขอน้ำขอน้ำ
เอา โอ้ย
โอ้ยขอน้ำโมเมนต์เรา
น้ำเลยน้ำเบิดหรอ กินจักเดียวได้น้ำ
โอ้ กินหมายังถือนี่ โอ้
ก็บ่กินงัวเนาะสิกินหยังหั่น ไปบอกมันแล่นตัดหน้ารถ
มึงหูบ่บักขอด เป็นอย่างอีฝ่ายหมู่กูอะ คือบ่หักมึง ก็เพราะมึงอ่ะคือเด็กน้อย หมู่กูอะมักความหักแบบผู้ใหญ่บ่แม่นเด็กน้อยคือมึง เห็นบ่ บอกแค่นี้มันก็ให้ มันสิเป็นผู้ใหญ่ได้จั่งใด
จำไว้กูบอกไอ้แค้นแท้ว่ามึงด่ากู
เอาบักห่านี่แหม
เธอไม่บอกจังสัน มันเป็นน้องไอ้แคนถ้าเธอไอ้แคนมาบักฉันล่ะ
เอาติเอาลืมอุ้ยตายแล้ว
ไปอ้อยไปอ้อย
เอา เบ้าเลนไอ้เบ้าเลน คอด คอดอย่าฟ้าไปไอ้เมื่อยแล้วนี่ คอดหยุดก่อน คอด ไอ้เบ้าเลนซื้อ เดี๋ยวมาไอ้จะพาไปกินไอติม
บ่เอาบ่เอาสิเอาช็อกโกแลตสองก้อน
เอาไป
เออ
ไปมึง บอก
โอ้ หนักวะ เออ เออ ง่วงจะแมนสำบายครับ ตื่นมากเลยหาตะเฟียงให้กิน เอา กินลงไปอะไร อืม
แคน
น้ำ น้ำน้ำไปอยุ่ใส่มาไปจอยลงได้นี่
น้ำไปอยู่กรุงเทพมา แคนคิดฮอดน้ำบ่
อืมแค่กินหอน้ำหลาย
ต่อไปนี้น้ำสิกลับมาอยู่กับแคนแล้วเด้อ
ๆยินดีบ่ เย้ เฮ้ยไปเตะเด้อน้ำ น้ำ น้ำกลับมาเอาเขาหน่อยจะถึงไปอีกเด้อ น้ำ
ปล่อยข่อยปล่อยข่อยข่อยบ่ขวดเด้บ่แม่นไอ้น้ำ
เอ้า บ่ขอดโอ้ ฟันไปติวะ
เจ้าคิดฮอดไอ้น้ำติ
อืม
เขาสมัครเจ้าได้สามปีแล้วเดะยังคิดฮอดเขาอยู่ติ
คนอย่างมึงอ่ะบ่เข้าใจกูหรอก
ทำใจอ้ายทำใจ